สวัสดีครับนะครับ สำหรับคนรักเกมเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง งาน DIY DIY การทำชั้นวางตลับนะครับ ง่ายๆเลยก็คือพวกไม้อัดนะ ไม้อัดสี่เหลี่ยมตัดให้มันพอพอประมาณนั่นแหละ อันนี้ผมแปะไปรอบแรกแล้วอ่ะ คือ อธิบายให้ฟังว่าพวกปูนเก่าสีสีปูนเก่าแล้วเนี่ยมันจะร่อน มันร่อนหลุดติดออกมากับกาวร้อนนะนะ เสร็จแล้วแปะรอบสอง เนี่ย อันไหนที่มันเคยหลุด อันนี้เพิ่งหลุดอันแรกนะเนี่ย อันอื่นยังไม่หลุด มันจะเริ่มบ่งบอกคือมันจะเริ่มคอน เหมือนฟันอะที่โยกอะคอนหน่อยๆเอาละแต่รอบสองแล้วเนี่ยคือคือที่มันหลุดเนี่ยเกิดจากสีมันร่อนติดออกมา แต่ฝั่งที่ติดกาวร้อนกับสีเนี่ยยังแน่น ส่วนนี้เราเราซ่อมใหม่ก็คือรอบสองเนี่ย พอมันหลุดแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปอ่ะ เราก็เอากาวร้อนแปะเหมือนเดิม พอรอบสองแล้วผมไม่เคยเจอมันหลุดเลยนะ อ่า เนี่ยอ่ะฮะกาวร้อน กาวร้อนแบบที่ปืนยิงกาวอะนะ อ่า ก็ชั้นวางง่ายๆนะครับ DIY ที่วัสดุเหลือใช้ พวกไม้อัดทั่วไป แปะเข้าไปรอยเดิมอะครับ ที่เคยมาร์กแล้วแปะไว้อะ ทีนี้มันแน่นเพราะว่า ลักษณะคือ สีที่มัน ร่อนเนี่ย มันก็ลงเข้าไปประสานเข้ากับปูนที่เดิม อ่า มันก็กลายเป็นเหมือนกับว่า ตรง เรียกอะไรอะ ตรงกลางระหว่างสี สีที่มันเสื่อมคุณภาพเนี่ย ที่มันร่อนจากปูนออกมาเนี่ย มันถูกแปะเข้าไปที่ปูน แล้วก็คือเป็น กาวร้อน กับปูน แล้วก็มาสี สีที่ร่อน แล้วก็มากาวร้อน แล้วก็มาไม้ มันจะกลายเป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้จะแน่นเปี้ยเลยรอบ รอบสอง ถ้า ถ้า ถ้ารอบ ถ้ามันร่อนแล้วเนี่ย พอซ่อมใหม่ อันนี้เป็นปีแล้วนะครับ เพิ่ง เพิ่งโยกหลุดไปอันเดียว อยู่ผมเอาเกม ป๊อปอาย ออก ออก ออกมาใช้งาน แล้วไปเนี่ย ไปพอแงะหยิบป๊อปอายอ่ะ อ้าว อันนี้คอนโยกเหมือนฟัน เหมือนฟันจะหลุดอ่ะ มันไม่ได้หลุดทีเดียวไง มันโยกโยก ผมก็เลยเอาออกมา เออ ก็เป็นอย่างที่เห็น สีมันลอก สีมันร่อนนะ สีเก่า เป็นกันได้ ดังนั้นงาน DIY ก็ ช่วยได้ครับ พวกนี้ เพียงเรามีปืนยิงกาวนะ ปืนยิงกาวสักอันนึง วัสดุ ที่เราใช้เนี่ย แบบเนี้ย แน่นครับ แต่พวกชั้นวางเกมก็ เนี่ย ชั้นวางเกมของผมก็ วางสองเครื่องเลยนะ แต่ถ้าจะรับน้ำหนักดีๆก็คือ อันนี้ก็ยังไม่เคยร่อน นะ มืดไปนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ก็คือผมจะทำนี่ด้วยอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ มีรองสองอันอะ มีรองแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่แล้วก็แผ่น แผ่นโครงไอ้เหมือนเหมือนเป็นเสาเนาะให้มันแข็งแข็งแรงอะ มันก็จะอยู่อย่างนี้เลย นี่วางสองเครื่องเลยนะเนี่ย ดี เอส อะ ดี เอส อ้วนกับ ดี เอส ไอ วางคู่กันเลย เหมือนกันนี่เหมือนกันนะ ผมทำอย่างนี้เอางานสะสมเราอะนะ ผมก็มีไม่ไม่เยอะหรอกมีประมาณนี้แหละงานสะสมนิดนิดหน่อย เอ่อพอที่จะเอาไว้เอาไว้เป็นต้นแบบต้นส่วนใหญ่ผมจะ เอาไว้เป็นต้นตัวแม่ตัว test อย่างพวกตลับพวกนี้ก็เก็บไว้ประมาณคร่าวๆเพื่อเรามีแล้วเอาไว้ test ตลับได้ เวลาเรามีเครื่องเปล่ามาเพื่อจะเอาเครื่องเปล่าไปขายเนาะ เราต้องมีตลับ test อะไรประมาณนี้ก็เหมือนเป็นตัวที่ไม่ไม่ไม่ขายอ่ะ เอาไว้ test ของอะไรเงี้ย ไม่ได้เก็บอะไรที่มัน เอาผมเป็นงาน test อ่ะ ไม่ไม่ได้เชิงว่าจะต้องเก็บของ rare แบบของราคาสูง เพราะ แต่แต่ถ้าถ้ามีเหลือขนาดนั้นก็ทำได้แต่ผมไม่เอาเงินไปทำอย่างอื่นไง คงไม่มาอยู่กับตรงนั้นแบบ เกมสมมติเกมแท้เงี้ยก็ก็ดีถ้ามีก็ดีถ้ามีคนให้เอาไม่เอาก็ดีดีก็ดี เออดังนั้นฟังหลายๆแง่ อย่าง เครื่องเกมที่ผมเคยพูดไว้ว่าผมไม่ชอบข้างในสายไฟมันรุงรังอ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นถ้าจะพูด ไม่ไม่ได้ใช้อารมณ์รุนแรงนะคือจะบอกว่า เปลี่ยนใหม่ทำเป็นซ็อกเก็ตเสียบได้ไหมเออเอาสายไฟมารวมกันทำเป็นซ็อกเก็ตซ็อกเก็ตเสียบแต่ไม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 ่ได้ว่าทำไม่ทำไม่ดีนะ ยังไงถึงเปิดมันมันรุงรังข้างในแต่ว่าการใช้งานมันใช้งานได้ ก็ถือว่าต้องยอมรับคนที่ทำอ่ะ เพราะถ้าพูดถึงว่าถ้าให้ผมไปทำก็คง คือ เอองานมันต่างกันเนาะหมายถึงว่ายอมรับไงว่าเขาก็สามารถที่จะผ่าบอร์ด แล้วทำได้ นะผมยังไม่ได้ศึกษาพวกนั้นก็ดังนั้นผมไม่ได้ทำเครื่องพกพาแบบนั้น ผมก็ไม่ได้มีความสามารถที่จะไปทำอะไรขนาดนั้นแต่ผมก็จะเป็นงานมอดเสริม ซะมากกว่า เสริมหรือซ่อมบำรุงให้เครื่องมันใช้งานได้ปกติแล้วก็ พวกมอดโปรแกรมลงเกมผมสายทั้งนั้นแต่ทำพวกนี้อยู่ไหมทำนะผมก็มีเครื่องที่มอดเองใส่อะไรข้างในเข้าไปแล้วแต่เรา เออใส่เพิ่มอย่างเช่นทำเป็นเป็นโน้ตบุ๊กแทนเงี้ยมีจอมีอะไรเออเดี๋ยวอนาคตได้เห็นแน่นอน พูดเกริ่นๆไว้ก่อน อ่าแค่นั้นแหละดังนั้นวันนี้ <laughs> นอกเรื่องไปเยอะอ่าพูดถึงเรื่องนี้แหละเออชั้นวาง พอพอดีมันร่อนพอดีผมเลยเอามาทำคลิปให้ดูเอองาน DIY เนาะ อ่าเป็นตัวแบบต้นตัวอย่างแบบนี้กันมันก็สวยงามดีดูเป็นระเบียบดีนะ สำหรับคนที่มีวัสดุเหลือใช้อย่างเช่นไม้อัดอย่าไปทิ้งนะครับ อย่าไปทิ้งจนถ้าเอาถ้าไม้พวกเนี้ย ถ้ามันอยู่ในบ้านเนี่ยมันอยู่ในที่แห้งๆแบบเนี้ย ในที่แห้งๆร้อนๆ ในที่เอ้ยนั่นแหละ ไม้มันไม่ถูกกับความ ความร้อนและความชื้น แบบอ้าวเดี๋ยวตอนเช้าโดนฝน โดนน้ำเปียกมันก็พอง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนฝนเดี๋ยวโดนแดด แต่ถ้าแห้งๆอย่างเดียวมันก็คงชอบมั้ง เออแต่แบบไม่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 ชอบน้ำดีกว่าไม่ชอบน้ำกระปวกอะ ไม้พวกนี้เนาะ ถ้าเราไปทิ้งไว้มันไร้ค่ามันก็ดูไร้ค่าจริงนะวางอยู่กับพื้นน่ะคนไม่เห็นค่าไม่รู้จักไม่รู้ว่าเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้อะ ก็เหมือนไก่ได้พลอยก็ไม่รู้ว่ามันไอ้ไม่เคยคิดเลยว่าไอ้ไม้อัดธรรมดาแค่เนี้ย มันยังสามารถที่จะทำเพิ่มมูลค่าได้ถ้าถ้าถ้าตรงที่วางหรือว่าเราระบายสีหรืออะไรให้มันดูสวยงามกว่านี้ เหลาให้มันเรียบให้มันอะไรแกะสลักก็แล้วแต่ มันก็กลายเป็นงานขนาดเหมือนแท่งดินสอเห็นป่ะ คนยังมาแกะสลักแท่งดินสออ่ะ กลายเป็นของมีมูลค่าไปเลยจากแท่งดินสอเปล่าๆดำๆชี้ขึ้นมาเขาแกะสลักให้จนสวยงามเหมือนกัน อย่างนี้ก็มันดูเข้าท่ากว่าไหมล่ะแค่นั้นเองดีกว่า ไม้ที่เราเหลือใช้เนี่ยวางทิ้งไว้กับพื้นเฉยๆเพราะมันแล้วมันเป็นแค่เศษไม้ที่ชิ้นๆเองนะ เออเราไม่ได้มีไม้แผ่นยาว เราไม่ต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคา หลักพันเพื่อที่จะเอามาใส่มาวางตลับเกมอะนะเป็นตู้วางสวยงามเหมือนกันอันนี้มันก็สวยงามได้ถ้าเรา ก็ยังไม่พูดถึงก็ทุกอย่างมันไม่มีเศษนะเหลือๆระบายสีตกแต่งเขียนลายหรืออะไรแล้วแต่ คง อ่าทาสีดำมั่งก็เป็นโทนหนึ่งทีขาวเป็นโทนหนึ่งเงี้ย แล้วแต่ทำให้มันเป็นแบบงานให้มันเป็นงานอาร์ตก็ได้ มันก็ work อ่ะอันนี้เหมือนกับเหมือนเป็นกระดาษกระดาษเปล่า เขาเรียกอะไรนะ กระดาษ เอ โฟร์ เปล่าๆเอองานของเราเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเปลือกนอกอย่างเงี้ยมาริโอผมก็มา ระบายไปเรื่อยตามจินตนาการเงี้ยเหมือนกัน ให้มันดูเป็นงานของเราอะนะ งานสะสมของเราบางอย่างก็มีตัวแม่อยู่แล้วเงี้ย พอมีตัวแม่แล้วก็เอาตัวตัวดีตัว mod มั่งเว้ยตัว DIY ทำแปลกๆทำสีแปลกๆอะไรเงี้ย เออเราผมชอบอย่างนั้นไง ว่ามันมันไอชิ้นนี้มัน ไม่เหมือนคนอื่นอ่ะเออชิ้นชิ้นนี้มันไม่เหมือนใครอ่ะ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกเป็นงานศิลปะแล้ว อะไรประมาณนั้น เหมือนเหรียญ M เอ็น เอฟ ที นั่นแหละเอองานเฉพาะ โอเคงั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับแชร์เรื่องเกี่ยวกับการทำชั้นวางก็เห็นว่าทุกทุกอันก็ pattern pattern เดียวกันกับอันเนี้ยนะ ก็ตัดเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ เอาปืนยิงกาวยิงกาวร้อนใส่แล้วก็แปะทุกอันแบบเนี้ย เราก็วัดเราก็อะไรดูดีๆแค่นั้นเองว่าไม่ให้มันเอียงแล้วนะ ครับสวัสดีครับ